ええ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 。
เหยียดแม้มตัวระยะนี้
สวัสดีน้องๆที่ดูย้อนหลังด้วยนะครับ
ลุงเอไข่ดำสังคังขึ้นไข่ครับ
โอ้โห มึงเรียกใคร
กูเรียกนั่นแหละเอไข่ดำฮิตแมนเขมร
ฮิตแมนเขมรพ่อมึงเถอะ
ลุงเอเคยคิดไหมเราจะหาความใคร่ให้คุกอวยแข็งไปทำไมในเมื่อถ้าใจเราแข็งคุกอวยเราก็แข็งได้ โยวัตซับลูกอีหนอเตรผู้ใหญ่ทักไม่ไหวทักกลับละไอสัตว์นรกนี่
สวัสดีครับพี่
หุบปากตบปาก สวัสดีครับลุงเอพ่อเมืองตาย
ใครบอกเสื้อกันฝนกู
ฟรอนแมนเขมร
แม่งเสื้อกันฝนพ่อมึงเถอะน้องกูไม่ได้ฝนตกกูไม่ได้ใช้เสื้อกันฝนวันนี้พี่จะมาปล้นน้อง
ในกระเป๋ามีไรอย่าบอกนะว่าสามตัวบน
น้องกูไม่ได้ขายลอตเตอรี่
ที่ปืนมันเหลืองเพราะเอาออกมาจากรูบงปืนกับฟันสีเหมือนกัน
น้องพี่จะปืนกับฟันสีเหมือนกันนี่
หวยขายใบละเท่าไหร่ครับ
น้องพี่ไม่ได้ขายหวยเฮียเท่ขนาดนี้บิวออกไปปล้นขนาดนี้
เดอะแมทริกพม่า
แมทริกพม่าไอ้กูมองเรื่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 องไปอืมแมทริกพม่าไอ้เฮียดีโหลด
มาแล้วจ้าลอตเตอรี่พรุ่งนี้รวย
พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนะครับถ้าสตรีมสตรีมวันนี้รวยวันนี้จะ
นี้ภาคต่อบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมหรอครับหน้ามัม
กูเหมือนอยู่น้ำหม่ำน้ำหม่ำมาคล้ายอยู่ทรงผมคล้ายจาก
แต่งตัวแบบนี้เสื้อดำแบบนี้แว่นตาดำแบบนี้
จะเป็นใครไปไม่ได้
บอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมชัด
ๆอ่าก็ยังดีครับนะก็ดังอยู่หนังเรื่องนี้
ด้วยด้วยผมเป็นหนี้เด็กน้อยอนุบาลหน้าปากซอยค่าลูกอมสองบาทถ้าไม่จ่ายมันจะเอาขวดนมมาปาดคอ
นะครับน้องเขาจะใครมีส่งข้อมาหน่อยนะครับ
ลักเด็กไปกี่คนแล้วคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอครับปลาอะไรอยู่ในกระป๋องติ๊กตอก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 ก๋วยเตี๋ยวเรือ ลุงครับผมแตกใส่แฟนเช้าก็สองสองสองบ่ายก็สองสองสองเย็นก็สองสองสองค่ำก็สองมออามออามอจะท้องไหมหลังคารั่วก็อุดนะคะอย่าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุโดยการใส่เสื้อกันฝน
ไม่ไม่ได้ค่ะไม่ใช่ เดี๋ยวนะน้อง
เข้า
กูไม่ได้แก้ปัญหาไปเฟสแต่คนใส่เสื้อกันฝนในบ้านจะรั่วหลังคารั่วก็อุดนะครับ
ลุงเอรู้ไหมว่านักบอลคนไหนตื่นตัวตลอดติ๊กตอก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 เฉลยลีโอเนลเมสส้ม
ไม่ได้โอ้โห ไม่ส้มอีก
ลุงเอคอสเป็นบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยมหรอใคร
ลีโอเนลเมสส้มมึงเจอโรนัลโด กอเลียดกูหน่อยไหม
ลุงครับถ้าคนผิวดำมีลูกกับคนผิวขวาลูกเกิดมาจะสีเทาไหมครับ
ไม่ใช่สีเทาครับมึงไม่ต้องไปเสือกนะครับคนสีเทานะครับ
ลุงเอขอเขี่ยรูสวรรค์ทีครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักเอชแบเลีย
คือขอกันง่ายๆเลยขอเขี่ยรูสวรรค์หน่อย อสอนง่ายๆเด็กเดี๋ยวนี้เนาะนะฮะ
ใส่ชุดดำอย่างนี้ใส่แว่นดำอย่างนี้ใส่ถุงมือดำอย่างนี้ถุงขยะแน่นอนหยุดนี่คือการปล้น
อ่าคุณชยาภาด้วยนะครับ
มีคุวยกี่แท่งส่งมาให้หมดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกระเทย
นะฮะ น้องคุยกี่แท่งอีกไอ้มึงคอยป้นใครป้นป้นหามพากันป้นหามของดีที่ป้าตือแนะนำก็คือลูบงอาปะตือปะตืออาปะตือปะตืออาลูบงลูบงอาปะตือปะตืออาปะตือปะตืออาลูบงลูบง
ปล้นคุวย เก็บขยะหรอเอ เหมือนขยะจะเต็มถุงแล้วด้วยนะถุงดูอ้วนอ้วน ลุงเอครับไม่เอาแล้วครับลุงเครื่องกรองน้ำที่บ้านมีแล้วครับ
น้องกูไม่ใช่เซลล์ขายเครื่องกรองน้ำอีกมึงฟังก่อนเนี่ย
ลุงเอครับช่วยหน่อยมันสำคัญมากๆลุกขึ้นหันหลังเดินตรงไปซอยผ้าม่าน
น้องสำคัญยังไงซอยกูซอยพม่านสำคัญยังไงเนี่ยชีวิตเนี่ย
ลุงเอครับถ้าซิปแตกแปลว่าซิปจะถึงจุดสุดยอดใช่ไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงเอครับ
ครับ อ่าซิปถึงจุดสุดยอด ครับ
พี่เสกโลโซไม่ชอบอะไรครับ
ไม่ชอบอะไรวะพี่เสก
ไม่ชอบพระ
ทำไมอ่ะ
เพราะพระชอบปลุกเสก
โอ
ผมใจดีมากมีคนบอกผมดูเป็นมิตรหมายความว่าผมเป็นพ่อลุงเอตัวจริงไหมครับ
้ พี่เสกไม่ชอบพานี่เคียงเอิบ เพราะว่าพาชอบปลุกเสกเสกเลยไม่ชอบ
ลุงเอคะช่วยเอาปืนยิงซิลิโคนมายัดรูเบิกบานหน่อยค่ะ
ครับ มันไม่ได้ค่ะแล้วกูจะขี้ทางไหน
ธรรมะแห่แห่ไอบานแน่ละละนวลนอนอมาตองกลับขึ้นมามามาลุงเอครับวันนี้ผมกลับมาเจอไอสองสองสองเลยไปโทรหาแม่ไอสองสองสองแล้วพากลับบ้านสองสองสอง
ในครอบครองนะ อันนี้แจ้งให้ทราบ อันนี้หวังดีนะ สองพ่อสองแม่มึงเนอะ เออเนี่ยสองสองกูขายสองเนี่ยนะฮะ
นักเตะคนไหนกระโดดไกลติ๊กตอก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 เฉลยโรนันจิงโจ้
แว่นออฟตัส ใครวะนักเตะกระโดดไกล อ่าโรนันก็จะเป็นทางด้านของโรนัลจิงโจ้นะครับไปบอกพ่อมันนะครับนักเตะกระโดดกระโดดไกล
ลุงเอครับผมไปฝั่งลาวไม่ได้ติดตมผมใช้ไก่เรมหมดแล้วตอมย่อมาจากตรวจฮานอยใช่ไหมครับหนาวค่ะขอเป่าคู่เหวยหน่อยค่ะ
โรนัลจิงโจ้น้อง นะฮะ อ่ามาเลยค่ะกูก็เงียบอยู่พอดีค่ะอีมาไม่ต้องเล่นแล้วมึงมาเป่ามา
ลุงเอครับช่วยสอนวิธีการเกาไข่ในที่สาธารณะหน่อยครับคันมากไม่กล้าเกาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรูเบิกบานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคันมาก
ครับ มึง มึงตำรวจไม่จับน้องมันไม่มีกฎหมายไหนห้ามเกามึงเกาไปเลย
เมื่อวานผมโดนที่บ้านตีด้วยลุงรู้ไหมครับว่าทำไมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าอยากรู้ให้มากเอาไปหนึ่งปะ
อุ้ย เขาเขาตีทำไมอ่ะ อ่าเป็นเสือกซะแล้วเสือกอย่าเสือกแล้ว
ลุงเอครับทำไมวันนี้ลุงใส่ชุดดำหรอครับออไปงานศพเผาพ่อตามิดหรอแต่งตัวหล่อลุงเอครับเอาวุธคลุมหัวแล้วบอกว่าผู้เล่นสี่
ครับ ไป เผาพ่อมึงเหรอ ครับ
ห้า หกยินดีต้องรับกลับสู่เกมหน่อยครับ
สวัสดีทุกคน
เรายักษ์ไฮคุณมาปาร์ตี้คายีรูเบิร์กบานแคบทางเราครับ
ยินดีต้อนรับกลับสู่เกมปาร์ตี้พายุรูดา
จากการคาดคะเนนะครับถ้าอยากคอสเป็นขยะผมว่าแต่งตัวปกติก็ขยะอยู่แล้วนะครับ
ครับ
บอกว่าออฟตุสเขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ยังใส่แว่นดำแบรนด์อื่นอยู่เลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมออฟตุสถอนสปอน ลุงเอช่วยนำปลั๊กสายไฟคอมยัดรูควงสว่านทีครับ ลุงฮีหมาแว่นรุ่นซีโร่รี่ไม่มีน้ำตาลใช่ไหมครับถ้ารุ่นปกติก็จะมีน้ำตาลแล้วก็อร่อยกว่า
น้องมันไม่ได้ ซีโร่มันคือเบาบางไม่ได้เกี่ยวกับน้ำตาลแว่นพ่อใส่น้ำตาลเหรอนะครับก็นะครับวันนี้มีของมาขายสามอันนะครับ
ลุงเอครับ ลุงแต่งตัวแบบนี้หล่อสุดในอบตละค่ะ
นะฮะ นะครับ นะครับ
องค์กรบริโภคเต่า
อ่าอบตกรบริโภคเต่าเลยขายนะครับ
เบื่อแล้วเศร้าเศร้าเศร้าอยากจะซ้ำซ้ำซ้ำแล้วก็ซ้ำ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 แล้วก็ซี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 
นะฮะ ซองซองซองอันนี้ก็เป็น แว่นตาออฟตัสนะครับ ซีโร่นะครับนะฮะ จะช่วย
ลุงเอครับมองโกเลียมีเต่าไหมครับ
ช่วยกันเรื่องเอ่อตาแห้ง สาวลาวนะครับ แล้วก็
ลุงครับซอสปรุงรสอะไรเดียดครับ
ครับ
ติ๊กตอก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 แม็กยี่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไข่กูมิ่งนะครับเครื่องเล็มขนน้องชาย
ลุงเอครับขอกำลังใจหน่อยครับไม่ติดมสว
นะครับที่ ครับ เฮ้ย จริงเหรอไม่ติดก็ไม่เป็นไรน้องสู้ๆนะ
นักวิจัยได้ออกมาเปิดเผยขนมจีนไม่สามารถเอามาใส่ได้เพราะไม่ใช่กางเกงยีนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอยี่สิบแปดใบหนึ่ง
มีอย่างอื่นที่ทำอีกเยอะครับ อ่า อ่าขนม ขนมจีนใส่ไม่ได้นะไม่ใช่เกงยีนนะอย่าแยกกันอย่าสับสนนะ
เกิดเป็นทรชนทั้งทีได้เงินไปก็เยอะหลบสรรพากรเก่งขนาดนี้ไม่ลงทุนซื้อชุดเลยนะคะ
นะฮะ อ่า นะครับเออชิบหายไข่กูมิ่งเอ้ย
แอบเก็บความในใจไว้ภายใต้แว่น
เออใช่ไข่กูมิ่งนะครับแล้วก็นี่นะฮะ
เรบนอะไรของมึงออฟตัสหลักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถอนไม่ถอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมดทอยระยิด
นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ไว้เล็มขนน้องชายนะครับนะฮะ คือ
ลุงเอเงียบเอเงียบหน่อยครับหมาผมจะร้องอะเอ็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 งอะ
เอ้ยไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ เนี่ยกูสับสนแล้วเนี่ย
ลุงเอครับผมไปฝั่งลาวไม่ได้ติดตอมอแต่ผมใช้ไก่เรมหมดแล้วตอมย่อมาจากตรวจฮามอยใช่ไหมครับ
อันนี้ อันนี้ Energy นะครับ นะฮะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสองกระป๋องสามสิบเก้านะครับ
ลุงวัวสันหลังวะครับรักลุงนะ
นะฮะ อันนี้อันนี้สองกระป๋องสามสิบเก้านะครับนะฮะ
กูไม่รักมุงก็ได้ อาพ่อมุงอ่ะ
ครับ
วันนี้ลุงคอสเหมือนมาก
เฮ้ย
เหมือนถุงขยะหน้าบ้านกลิ่นเปรี้ยวเปรี้ยวข้าวโพดลุงครับ
น้องน้องไหนนะครับ
ลุงมีสปอนเซอร์แล้วทำไมลุงยังใส่ถุงขยะอยู่อะครับ
น้องไม่ใช่ถุงขยะน้อง
สัตว์อะไรโคยใหญ่ที่สุดติ๊กตอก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 คิดหน่อยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยปูนาเพราะปูนาขาเกโคยใหญ่ซะไม่มี
สัตว์อะไรนะโคใหญ่ที่สุด ช้าง ปูนาคาเกโคใหญ่ซะไม่ม
เอ ขอร้องจากใจนะมึงไว้ชีวิตพวกีลุงเอคาติ้วเบ้าตาพร้อมครางชื่อมอดให้ดูเป็นบุญตาหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอยากเย็ดเบ้าตา
หมด หมด หมด
ลุงครับผมโดนแฟนงอนไม่มีกำลังใจในการใช้ชีวิตบ้านที่ดีเป็นทางด้านของออฟอะไร
ติ้วเบ้าตาเกิดมาครั้งแรกในชีวิตเลย ออฟตัดครับ
ออฟติมัส
อ่าพ่อ
อุอุอาอา
อ่าอู้อู้อู้แปลงร่าง รวม
ดีครับลุงสัตว์ไหมไหนลุงก็ใส่ชุดดำแล้วทำข้าวผัดใส่จีบีดให้ดูหน่อยไอรูฮามดาราฮามฮามฮามฮาฮามจากลุงเอครับลุงจะเชื่อหรือไม่ว่าจีบีดทำไข่ตุ๋นได้แล้วนะครับ
รวมบอลอุตบอลว่า ข้าวผัดพ่อมึงใส่น้ำอ่ะน้อง ครับ มึงอย่าเนี่ยข้าวผัดมั่งไข่ตุ๋นเนี่ยมึงอย่าอ่อนมึงอย่าเหวอน้อง
หนูใจสั่นเพราะลุงเอครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแล้วสองบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ติ๊กตอกตอกตอกเฉลยสี่พ่องอักไอโลน
ครับ สี่ อ้าว
ลุงเอครับผมนั่งสมาธิแล้วหายใจเข้าพุทหายใจออกเป็นพฤหัสได้ไหมครับ
ครับ อ่าเรื่องของมึงเลยครับถ้ามึงสะดวก
ลุงเอครับเคยคิดไหมอยากมีอารมณ์กับสาวแต่สาวอายุมากกว่าเลยไปคิดสงสัยจับแต๊ดสาวแบบเนียนๆ
ครับ อ่า น้องจับแตะพูดเรื่องอะไรใครเขาจับแตะเนียนๆมึงโดยี่สิบบาทหนึ่งสตางค์น้อง
เบื่อพวกโดยี่สิบบาทว่ะ เดี๋ยวบลูทูธ ดี วาย เอ็กซ์ ทรี ดี True Pal ไตไตไตเย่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 มายมกมายมกเย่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 มายมกมายมก
เฮ้ย เหมือนเลยอะ
ลุงขยะเป็นพิษครับผมรักลุงนะครับ
ครับ ไม่ต้องรักกูเลยผมเคยเอาจีบีใส่ไปในไข่เจียวทุกคนรู้ไหมอยากให้ทุกคนได้กินไข่เจียวจีบี
ลุงเอผมมีเรื่องอยากจะบอกอะครับ
บอกว่า
เอาหูมาใกล้ๆลุงเอรู้จักแจ็คแปบโฮไหมครับ
รู้จักครับพี่แจ็ครู้จักครับพี่แจ็คแป๊บโฮครับ
ลุงครับฝากขายของหน่อยนะครับร้านผมขายสบู่เอาไว้ล้างหน้าส่วนผสมมีโซดาไฟอย่างเดียว
ครับ อ่านะครับติดต่อสบู่คือไม่ได้อันตรายใดๆนะครับมีแค่โซดาไฟแค่นั้นเองนะฮะให้พ่อมึงล้างนะครับน้องมาแล้ว
ผลวิจัยออกมาแล้วว่านมเปรี้ยวไม่ได้ทำมาจากวัวไม่อาบน้ำแล้ววัวไม่ได้ลุงเอครับครางชื่อนาวหน่อยครับ
ครับ หนาวใจ เจ๊แคทเฮ้ยเสียงเหมือนพี่แบงค์ว่ะ
นักวิจัยเผยลิ้นจี่ไม่ได้ทำมาจากลิ้นที่เอาไปย่างแต่มันคือผลไม้เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเม็ดใหญ่ๆ
ไม่ใช่จี่อย่างนี้นะ อ่านี่ลิ้นย่าง
ลุงเอเคยคิดเอาลูกสูบออกติมัดยัดรูโปยรุนตัวเองไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มันคือเป็นผลไม้นะครับหลายคนว่าเอาลิ้นไปย่างหรือเปล่าจี่เนี่ย
ลุงเอรูครอบ
อ่ะไม่ใช่นะครับไปบอกพ่อมึงก็ตาย
เอค่ะ ลุงครับตอนเด็กๆเคยนั่งขี้อยู่แล้วนึกพี่เรนเอาขี้ไปปาต้นมะม่วงไหมครับ
ไม่เคยคิดเลยน้องกูไม่เคยมีความจังไรเบอร์นั้นเลย
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในฟาร์ม E R E R โย
รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่า
โยตรงนี้ก็กากา ลิเวอร์พูลล่าสุดตกไป สี่ถึงศูนย์ พวกที่อยู่ใต้ตรีนมาเจอหน่อยดิที่เสมอผีเพราะอ่อนให้อักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอจ้างโด
จ้างพ่อมึง
ลุงเอครับผมมีคำถามครับปลาอะไรเล่นเกมโง่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยปรากฏว่าเป็น A เครื่องหมายสี่เหลี่ยม A ห้าสิบหกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงยังไม่ถอกครับแฟนผมเสียแล้วครับแต่ยังดีที่มีแอร์เต้าไอ้เต้าไอ้เต้าไอ้เต้า
แฟนเสียยังดีมี
เอครับจับปืนขึ้นมาครับแล้วคิดว่าปืนนี้ยาวจังเลยแล้วเอาปืนยัดดากเลยครับ
ยาวจังเลยนะ น่าลิ้มลองเหลือเกิน
ลุงเอครับบอกแฮปวันเกิดไอเนสหน่อยครับ
แฮปวันเกิดไอเนสนะเนสเน
ก่อนลุงมา stream ผมแบตหมดแต่ผมถอดปลั๊กเครื่องช่วยหายใจยายเพื่อชาร์จแบตมาดูลุงแล้ว
เจริญนะครับกูต้องภูมิใจกับเด็กเปรตอย่างนี้ด้วยนะวันๆ
ลุงเอถ้าได้เตะบอลเลือกมาหนึ่งตำแหน่งเล่นอะไร
กองหน้า
งั้นยิงให้เข้าหัวพ่อมุงเลยนะ
เกี่ยวเนี่ย
หมอมีข่าวร้ายและข่าวดีจะบอกข่าวร้ายคือลุงเอเป็นเบาหวานข่าวดีพรุ่งนี้หมอแต่งงาน
อ่าไปบอกพ่อมึงนะหมอนะ
ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอรู้จักแจ็คแปบโฮไหมครับ
รู้จักครับ
ขอโทษลุงเอรู้จักแจ็คแปบโฮไหมครับ
รู้จักครับแจ็คแจ็คแปบโฮรู้จักครับ
ลุงเอเคยดูไมเม็ดเน็ตไหมครับ
เคยดูครับมึงเป็นกันน้องมาไม่เน็ตแป๊บโฮอยู่นั่นน่ะเนี่ยเออกูเคยดูเขาครับเขาดังไง
ส่วนมีติ้งเกออกเหล็กอุบลกับกิจกรรมเชื่อมสัมพันธ์ออกปิดรูหลังให้ฉันและเธอ
กูจะรู้ว่างานอะไรออกเหล็กเชื่อมสัมพันธ์รูหลัง
ไม่เก่ากูกินเกาเหล่าใส่เส้นกูโดไปเป็นร้อยละมึงขำหน่อยเถอะ ลองชิปหายเอาพ่อมึงอะ ลุงครับในลุงขยับปากเด็กผมจะพาก
อ่าพากเลย
ไอพวกคนดูโง่โง่ที่จริงกูไม่ได้อยากมาหรอกกูแค่หิวเงินคูไว
ขอบคุณครับไปละกู
สมมุติว่ามิตรกับนุชจมน้ำเอจะช่วยใคร
ช่วยนุชครับ
จะช่วยหาพ่อมุงหรอกูบอกสมมุติเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
ตามมานะครับ
หนึ่งเผยหัวไชเท้าไม่ใช่การเอาหัวคนไปหมุนกับเท้าแต่อย่างใดหลังจากด่าลุงเอกันมานาน
หัวไชเท้าไม่ได้เอาหัวไปหมุนกับเท้า
ลุงเอาคลิป
ไปใช้เท้า
ครั้งแรกตอบน่าจะมาเรื่อยๆจนตังกูหมดบัญชีมั้งสุด
เนี่ยหัวไชเท้า อย่างนี้หัวไชเท้า
ลุงเอผมโดนมีดบาดจะไปทำแผลที่อนามัยแต่พอไปถึงเขาบอกเลื่อนเดี๋ยวผมค่อยมาพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่ไม่ประตูหรือเปล่าน้องให้เลื่อนแค่ประตูหรือเปล่า
ลุงเอครับมองโกเลียมีเต่าไหมครับ
น้องกูไม่รู้มองโกเลียมีเต่าไหมเดี๋ยวกูต้องหนีตำรวจก่อน
ลุงเอครับทำยังไงดีครับผมไม่เคยได้รับความรักจากพ่อแม่เลยครับอยากร้องไห้ล้อเล่น
อ้าวมึงเป็นอะไรอะน้องกูยิ่งขับรถโง่โง่อยู่
ลุงเอครับผมไม่มีกำลังใจในการทำงานเลยครับ
เฮ้ยทำไมอะ
อีกขอกำลังใจจากลุงเอสองบาทแปดได้ไหมหนึ่ง
น้องน้องน้องเนี่ยมึงโดนไล่ออกเพราะอย่างนี้แหละ
ลุงเอครับงูสิงกับงูเขียวผสมพันธุ์กันจะกลายเป็นงูเสียวไหมครับ เอครับนักวิจัยชี้แจงไม่ได้หมายความว่านักวิจัยชี้คนชื่อแจงครับ
น้องชี้แจง
ลุงผีไม่มีสารครับถ้ามีคนต่อยปากลุงเอแตกแสดงว่าปากลุงเอถึงจุดสุดยอดหรือเปล่า
น้องปากจุดยอดแต่คนปากถึงจุดสุดยอด
ลุงเอครับ meeting เกเถื่อนหัวนมดำหมอยดกเมื่อคืนจัดสนุกมากครับคืนนี้จัดอีกไหมครับ
มึงอย่าจะพูดไปทั่วเนี่ย
สำนักงานสรรพากรพื้นที่อุบลราชธานีขอเรียนว่านายปรีชามีหนี้ภาษีอากรพงดเก้าสิบค้างยี่สิบเก้าล้านบาท
ให้พ่อมึงแต่ค้างยี่สิบเก้าล้าน
ครับอ่านชื่อผมถูกโดให้ห้าร้อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เอหน้าฮีมึงเอามาห้าร้อยมึงเอามาว่านถูกมดไอมึงเอามาห้าร้อยเอหน้าฮี
ลุงเอเคยดูไมเม็ดเน็ตไหมครับขอสาระ
เคยดูครับมามิเน็ตก็เคยดูครับ
ลุงเอครับเพลงอะไรชอบสงสัย
เพลงอะไรวะชอบสงสัย
ซามีนามีเออเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลุงรู้จักไมเม็ดเน็ตไหม
ซามีนามีนาเอเอซามีนามีนาเอเอ
ลุงเอครับถ้าสมมุติรถชนกับเรือจะเป็นอะไร
เป็นอุบัติเหตุ
เป็นเรื่องสมมุติ
อ๋อ
สวัสดีลุงเอครับผมสงสัยว่าถ้าเราแตะคือเราถึงจุดสุดยอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ลุงเอครับลุงมาเป่ายิ่งชุบกับผมมาบาทหนึ่งบาทสองบาทสามบาทผมชนะลุงโดนหนึ่งแปะ
เดี๋ยวมึงมึงชนะได้ไงมึงไม่ได้บอกเลยมึงออกอะไร
สาวเสียเมื่อกี้เลยครับผมกำลังเข้าดำเนินคดีอยู่ น้องเจอลูกชิ้นปลาระเบิด ลุงครับบูสไม่โชว์หน่อยครับ
เจอลูกชิ้นปลาระเบิดเนี่ย
ลุงเอเคยดูไมเม็ดเน็ตจริงๆหรอครับ
เออกูจะจะกูเปิดให้ดูไหมจะได้เชื่อกูเนี่ย
วิจัยเผยลูกนิมิตไม่ได้เป็นการที่แม่แนะนำพ่อให้ลูกแต่อย่างใดหลังจากถกดากกันนาน
ลูกนิมิต
ทอดหมูยังไงไม่ให้ติดกระทะ
วายทอดในหม้อ
อย่ารู้ดี อย่ามาพูดแบบนี้ ขอโทษมา
ขอโทษครับ
ลุงเอครับผมขอยืมลุงเอมาเติมใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ไหมครับ
คืออะไรอ่ะ
น่าจะเปรี้ยวพอๆกับน้ำส้มสายชูครับ ขอโทษนะที่ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า พุ่งขนาดนี้เพราะคำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
โอ้โห นี่แหละ
ผมชื่อตี้จำผมได้ไหมครับ
จำได้ครับ
จำได้พ่อมุงสิกุมาโดครั้งแรกไอเอกบฏไอทรยศกรุงศรีนานเมียอาย
กูทรยศกรุงศรี
วันนี้คอสเป็นลุงเอครับ stop เกมก่อนค่ะ
stop เกมก่อน
ขอดูดากหน่อยค่ะเอขอดูดากหน่อยค่ะขอดูดากหน่อยค่ะ ไอไฟเอที่บอกหมายถึงให้ไปเข้าอู่ตอนตำรวจลุงเอครับทำไมนกไม่ยอมบินครับ
ทำไมอ่ะนกขี้เกียจ
เพราะบินไม่ใช่ผัวนกครับ
อ่า บินไม่ใช่ผัวนกเลยไม่ยอมนะครับ
ผมแพ้เนตครั้งแรกค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะลุงเอโรคมะเร็งเดนี้รักษาได้เดี๋ยวก็หายผมร่วงเยอะเชียว
นะกูไปบอกมึงตอนไหนกูเป็นมะเร็งไงอี
ลุงเอตัดผมทรงอะไรครับขอรายละเอียดเอิกเอิกเอียดอาร์ตเอิกเอิก
น้องแค่ตัดทรง skinhead นี่แหละมันจะรายละเอียด
เป็นกำลังใจให้ลุงเอครับติดฮีรักษาหายครับ
น้องน้องกูไม่ได้รักษาหายกำลังใจแต่ละอย่างกูเป็นอะไรนักหนากูไม่ได้ติดฮี
ลุงลุงโง่ครับปลาอะไรปากกว้างติ๊กตอก
ปลาอะไรวะปลาวาฬ
แปดเดี๋ยวบอกจริงๆ
อ่ะปลาอะไร
ข้าวมันไก่ ลุงเอครับลุงเอเคยคิดเชิงทฤษฎีสมคบมิตรไหมครับ
สมคบคิดน้องสมคบคิดมันไม่มี
ครับผมพูดผิด
เออดีแล้วมันมีแต่ไม่มีสมคบมิตร
เอครับตอนที่ลุงเอยังเป็นคนอยู่ลุงเอชอบกินอะไรครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อะไรคือตอนลุงเอยังเป็นคนอยู่ชอบกินอะไร
ลุงสมองวันบล็อกครับ
ครับ
เมื่อวานผมเจอลุงด้วยแต่ยังไม่ทันได้ไปทักลุงก็คาบไก่ลงน้ำไปก่อน
น้องกูไปคาบไก่ตอนไหน
ครั้งสำคัญนักวิทย์จีนพบวิธีหยุดเวลาโดยการถอนถ่านนาฬิกา
น้องไม่ต้องนักวิทย์จีนหรอกกูไปถอดก็ได้
ลุงเอช่วยคิดเลขหน่อยครับสองบวกเก้าบวกสี่ลบสี่สิบห้าหารสี่คูณแปดได้เท่าไหร่ครับ
ให้พ่อมึงคิดเถอะน้อง
อย่าลามปามถึงพ่อคนอื่นอีนองใน
ขอโทษครับ
ลุงเอยืนกระดิกไข่หน่อยค่ะยำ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  การจิบรีมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับไม่ใช่มุงวันวันเอาแต่บิดจิบรีแล้วตังไม่จ่ายสรรพากร
น้องมึงเนี่ยมึงเลิกเล่นอย่างอื่นตั้งแต่กูจะมา
บอลคนไหนขายก๋วยเตี๋ยวติ๊กตอกติ๊กตอก
นักบอลขายก๋วยเตี๋ยวใครวะนักบอล
ติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยพอป๊อกป๊อกแค่นี้ก็ตอบไม่ได้เสียใจ
มันตอบไม่ได้อยู่แล้วหรอกกูไม่เก่งหรอก
ผมรักเธอก็ไม่ผิดสิทธิ์ของใจเธอรักใครก็ไม่ผิดสิทธิ์ของเธอ
เรื่องของมึงเถอะเบี้ยว
ลุงเอเคยตกใจผีแล้วนึกครึ้มใจเปิดแท่งอหังการให้ผีโมเพื่อลดความแพนิคไหมครับ
เฮ้ยแม่นาคมา
ลุงเอครับผมอยากรู้ว่าถ้ามีโม่แผนไทยแล้วจะมีโม่แผนซ้อนแผนจะได้ไหมครับ
อย่า panic เฮ้ยเอาเลยเอาเลย
เอทำไมหน้าแดงจัง
เฮ้ยอย่ากลัว
ว่าทำไมตำรวจตามมาแล้วขับนี่เอง
เลิก panic แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลุงเอครับผมจะพาลุงไปหาญาตินะครับ
โอ้ย
ไปซอยตามิตรกับไปถนนอ้อนนุช
เฮ้ยมันฉลาดนี่หว่ามันลดความ panic ได้จริงด้วย
ลุงเอครับกระโดดเอาไข่ฟาดกล้องให้ดูหน่อยครับ
มันไม่
นอกจากจะ
ถึงน้องขึ้นแล้ว
ลุงจ๋าวันนี้วันเกิดหนูอวยพรวันเกิดหนูเป็นภาษาขมิบรูเบิกบานหน่อยค่ะมันสำคัญมาก
น้องภาษาอะไรขมิบรูเบิกบานนะน้อง
สอเขาบอกพูดว่าโมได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 
อยู่ ครับ
เบื่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงเอไอ
เอ้า
ลุงเอเคยเข้าไปในตู้โทรศัพท์ไหมโทรหาแม่แต่ไม่รับเลยเอาโทรศัพท์ถูร่องดักตัวเองเพื่อแก้เขินไหมกางเกงเป้าขาดแล้วไม่ใส่เกงในแล้วมันนั่งยองแล้วลำไยมันโผล่มาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยสรรพากรมันมาจากไหนไม่รู้หนีเร็วเอเหยียบมิดเร็วเลย
ตืด
ลุงเอครับ สาระนะครับ
มึงคิดว่าเขา
พรุ่งนี้วันอังคาร
มันแก้เขินหรือมึงคิดว่าคนที่ยืนรอกูเนี่ยมันจะแค่เขินจริงเหรอน้อง เดี๋ยวนะแม่ไม่รับ
แม่ผมเอาแมวมาเลี้ยงแต่ผมแพ้ขนแมวแม่เลยตัดสินใจเอาไปปล่อยครับตอนนี้ผมอยู่วัดทำไงดี
โอ้โหเรียบร้อยแม่เอามันไปปล่อยนะครับ
รับสมัครผัวทรงเกย์อินเดียขอไข่ยานยานพุงย้อยย้อยเป็นไส้เลื่อนยิ่งดี
คนเลยรับส่งเกย์อินเดียน้อง
โดครั้งแรกนะคะลุงช่วยตดอัดไม้หน่อยได้ไหมคะมันมีผลกับการทำงานในทุกๆวันของหนูมากๆ ลุงเอครับเคยเห็นหุ่นลองเสื้อที่ห้างแล้วมีอารมณ์เลยรีบวิ่งไปดูดถุงลำไยสุดแรงเกิดไหม
มึงเนี่ยจะเป็นที่ที่ให้กูทำอะไรอย่างเงี้ย
ชอบดูลุง
ไม่ละครพ่อมึงเถอะกูจะปีนอัดตดอัดอย่างที่มึงว่านะ
ลุงเอครับเคยไหมจะไปซื้อของแล้วเห็นสาวสวยแล้วแท่ง เอฟ เอ ครับเกิดชูชั่นเลยก้มไปอมเพื่อสงบสติอารมณ์
แท่งแท่งเอครับ
ลุงเอครับนักเตะคนไหนชอบอมติ๊กตอก
นักเตะคนไหนนะทุกคนชอบอม
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกดีดีเย่ออกออก
อ่าจะเป็นทางด้านของดีเจออกออกนี่
จากผลวิจัยพบว่าตัวเมียแคทไม่ใช่ภรรยาของแมวแต่อย่างใด
อ่าเมียแคทไม่ใช่ไม่ใช่ภรรยาของแมวนะไม่ได้จดทะเบียนกันแต่อย่างใดนะ
ลุงเอครับเอระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยขนตูดลุงเอยาวกี่เซนครับไออ้วน
มึงจะยกพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยมาจากนี้
ชนะทีมจาก
มึงจะถามเรื่องขนตูด
ลุงเอครับผมขอถามหน่อย Happy Birthday Birthday จะท้องไหมครับ
น้องมันไม่ Happy Birthday Birthday จะท้องไหม กูจะรั่วแต่ละคำถามไม่อยากคุยกับมึง
ครับหยุดเล่นก่อนแล้วเป็นกำลังใจให้ผมขายดีโดยทำตัวขี้เกียจและเอานิ้วแคะจมูกไปด้วยทีครับ
สู้ๆนะครับน้องขอให้ขายดีนะ
สาระครับคอมจาก I have ผมเปิดไม่ติดไม่รู้เกี่ยวกับที่ผมเอาถังน้ำไปสาดไหมแต่ผมว่าไม่น่าใช่
น้องมึงเอาไปสาดหาพ่อมึงเหรออี
ลุงเอครับผมสอนเล่นนะครับวิ่งไปเรื่อยแล้วก็เตะหัวพ่อเมืองเลย
เตะหัวพ่อมึงเถอะน้องเนี่ยสอนเล่นก็สอนดีๆ
ลุงเอครับยิงปืนสามนัดให้ดูหน่อยครับขอร้องครับสองผัวเมียทะเลาะหนักฝั่งเมียว่าผัวเป็นคนไม่ดีฝ่ายชายเผยผมจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับแชมพู
โอ้โหผมดีไม่ดีขึ้นอยู่กับแชมพู
ลุงเอครับขอสาระนะครับสาวบอกใช้ผมช่วยตกเบ็ดให้หน่อยผมต้องพกคันเบ็ดกับถังใส่ปลาไปด้วยไหม
มึงอย่าหาเมียเลยน้องจริงนะชีวิตมึง
ลุงมานานจะร้องไห้ครับเพิ่งโดครั้งแรกขอหนึ่งแปดที่ตุดเป็นขวัญตาหน่อยครับ
ได้ครับ
จีบจ้วงแทงให้เด็กมันดูเพื่อเยทีนาเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเยเค
จีบจ้วงแทงลบก่อนลบเราต้องจีบจ้วงแทงจีบจ้วงแทง
ลุงเอครับนักลุงมุดครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปลาอะไรไม่มีผมครับติ๊กตอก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 เฉลยปลากระป๋องโลนซ่า
ปลากระป๋องโลนซ่านี่เคียปลาไม่มีผม
เอครับถ้าคุยผมใหญ่ผมต้องเอาผ้าสามสีมาผูกคุยแล้วไหวไหมครับ
หนอมันไม่ต้องขนาดนั้นหรอกมึงจะผูกเลยไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่
เอครับจังหวัดอะไรล่านที่สุดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเฉลยกรุงเทพมหานครอมก่อนยัดนักลัว
จังหวัดอะไรวะ อ่า กรุงเทพมหานครนะครับ
ลุงเออะไรเอ่ยตัวเล็กยอดนักสืบสืบสวนทายถูกโดนหนึ่งพันติ๊กตอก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 เฉลยปลากระพง
อะไรเอ่ยตัวเล็ก โคนัน โคนัน ไปเฉลยให้พ่อมึงเถอะ
แมวอะไรเอ่ยห้ามขับรถ
แมวอะไรวะห้ามขับรถ
เฉลยแมวเล้าเมาแล้ว
อ่าแมวเรานะครับเงินอีกครับ
ลุงเอครับหายไวๆนะครับ
เป็นอะไรอะกูไม่ได้เป็นอะไรน้องหายไวๆอะไรอะพี่ไม่ได้เป็นอะไรครับน้อง
อันดับคำคมวันนี้อันดับสี่แฮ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 ่อันดับสามโมไดโมไดโมไดอันดับสองเบลลาชาวอันดับหนึ่งซ่วงซ่วงซ่วงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชักว่าว
สองอันดับคำคมเฮีย
ลุงเอครับลุงเคยคิดเชิงออคูสติกไหมครับดีดดีดอยู่ดีๆจับคอร์ดผิดจนน้อยใจจับจูดี้ขึ้นมาชัก
ครับ เชิงออคติก น้องมันไม่ได้คือกูไม่ได้น้อยใจง่ายขนาดนั้น
ลุงเอครับผมเอารถไปไปยางพอผมขับรถกลับมาถึงบ้านเพิ่งนึกได้ว่า
ครับ อ่า ว่า
ช่างยังไม่ได้ใส่ล้อให้เลย
อ่าช่างไม่ได้ใส่ล้อมึงกลับไปได้ไงน้อง
กำลังจะไปตลาดแต่ไม่รู้จะกินไรแนะนำที
เฮ้ย ผัดกะเพราไป
กูไม่แดกหรอกกินแบบนี้ไงถึงโง่ ครูสังคมน่ารักสเปคเลยแอบมองมาสักพักทำไงดีครับ
น้องอย่าจังไรครับอย่าจังไรครับตั้งใจเรียน
กูก็เป็นครูจะไม่ให้กูมีแฟนเลยหรอ
อ๋ออ๋ออ๋ออย่างนั้นก็ก็จีบได้ครับพี่ขอโทษครับ
เคยปะเวลานั่งนั่งเรียนอยู่แล้วเพื่อนๆตบมือแต่เราดันมีอารมณ์เราเลยชักให้ตรงจังหวะกับตบมือ
เพื่อนเพื่อนตบมือ อ่าให้ใช้เป็นตรงจังหวะนะครับเพื่อนอย่างเงี้ย
ลุงเอครับหายไวๆนะครับ
เราก็ใต้โต๊ะฮะเราก็อยู่ใต้โต๊ะ สมมติสมมติตบมือเป็นแบบกีฬาสีหนึ่ง
รูปูรูเปรี้ยวใครห่วงรูเยี่ยวอย่ามาเปรี้ยวกับ
เพื่อนตบอย่างเงี้ย หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเราก็หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเฮ้หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
ลุงเอครับผมขอเอาแท่งเอเคยไหมเล่นมุกให้สาวขำแต่ดันไม่ขำเคยถอกหัวจูดี้มาเขี่ยเพื่อแก้เขินไหมครับ
น้องจะเดือดร้อนรับลิง ขำ ไม่ขำนะ อ่าถอกมาเขี่ยฮะถอกมาแล้วก็เขี่ยแค่เขินนะครับ
ลุงถุงขยะลุงเอครับเคยเอ๊ะจมูกเราไม่สดชื่นเลยเซร่องดากออกมาดมแล้วตะโกนว่าสดชื่นนมยอครับ
เคยไหม ครับ ไม่สดชื่น อ่านะครับเดี๋ยวลองดูมันจะสดชื่นขึ้นไหมนะครับแป๊บนึงนะฮะ
ลุงเอเล่น จี ที เอ แล้วเอจะเจ็บไหมครับ
ไม่ไม่เจ็บครับไม่ใช่ตีเอครับไม่ใช่ตีเออย่างนั้น สดชื่นไม่สดชื่นเลยน้องมันอับๆหน่อย
ดอกจันดอกจันขอบคุณสำหรับเห็นข่าวมีชายคนหนึ่งล่วงกระเป๋ากางเกงบน บี ที เอส หลังจากโดนจับสารภาพว่าที่ทำไปเพราะเป็นสังคังเลยเกา
สารภาพไปสังขาร
เอครับลุงเอครับวันนี้ผมมาแจกวิธีเลือกส้มให้อร่อยนะครับ
อ่า
ส้มจะลูกกลมๆเล็กๆถ้าใหญ่ๆนะจีวรพระ
อ้าวอ้าว น้องใหญ่ๆจีวรพระอีกเลย
ลุงเอแอบใจฟูเวลามีคนชมว่าน่ารักไหมครับ
ไฟฟูครับ
ทั้งที่รู้ว่าตัวเองหน้าหนังหมาขนาดไหน
หน้าหนังหมาพก
แต่นอกใจทำไงดีครับผมไปเจอถุงยางใช้แล้วละน้ำข้างในถุงรสชาติเหมือนของเพื่อนสนิทผมเลย
มึงไปชิมทำไมก่อนเบื้องต้นเนี่ยกูขอถามก่อนชิมทำไมนะครับครับ
ลุงเอครับ ทำตามนะลุกขึ้น
ทำตาม ลุกขึ้น
ไปที่หน้าต่าง
ไปที่หน้าต่างเหรอ
แล้วตะโกนว่ากูปล้นธนาคารได้แล้วโว้ย
กูปล้นธนาคารได้แล้วเออนั่นเจริญละ